ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกินเที่ยวเปรี้ยวนอน วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวที่จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ทองสมบูรณ์คลับนะคะอำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในเพื่อไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ ไปค่ะ อ้าว มีวัด นี่ก็เป็นด้านในของไร่ทองสมบูรณ์คลับนะคะ ก็คือฝั่งนี้เขาจะเป็นโซนที่พักสำหรับคนที่มาพักนะคะ ก็จะเป็น มีมานอนค้างได้ มีกิจกรรมต่างๆนะคะ เป็นบริษัทพวกมาสัมมนาอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ของเราเรามาแค่เที่ยวเล่นกิจกรรมเฉยๆ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในค่ะ นี่ก็จะมี โอ้ยม้าแคะน่ารัก น่ารักเชียว
มาแก่เหรอลูก
น้องถักเปียด้วยอ่ะถ่าย
เขาเรียกว่าแก่
หนูหนูเป็นม้าหรือหนูเป็นแกะลูก
หนูเป็นม้าแต่หนูมีแก่
เออน่ารักนะ แกะ
อันนี้ก็ลักษณะร้านค้านะคะจะคล้ายๆเมืองคาวบอย ดินแดนคาวบอยตายแล้ววันหลังใส่เป็นชุดอินเดียนแดงมาดีกว่า
มีเขามีชุดให้ค่ะ ถ้าเราเอ่ออยากจะใส่ชุดคาวบอยถ่ายรูป
เออ
เขาจะมีเป็นชุดมีบริการให้เช่าไปใส่ถ่ายรูปได้ด้วย
ที่นี่มีนายอำเภอไหมคะ
นะ
นายอำเภอ
มีแต่ มีมีปลัดกับผู้ใหญ่บ้าน
ปืนไวไงคะ ชักปืนออกมาดวลปืนกัน มี
มีเสื้อผ้าให้เช่า
บริการใช่ ให้เช่าใส่นะคะมีทั้งเป็นชุดแล้วก็เป็นนี่เลยเรียกว่าอะไรนะหัวคาวบอยอะแหละเออนั่นแหละ
อ่า อ่า แบบคล้ายๆอินเดียแดง นี่นะคะ ด้านในเขาก็จะมีเสื้อผ้าให้เช่า เผื่อใครอยากจะใส่ตริมคาวบอยนะคะ ไปถ่ายรูปขี่ม้า ก็สามารถมาเช่าได้ แต่ว่าวันนี้ชุดเราสองคนนะคะ ก็ แนวแบบว่าเอ่อ
เหมือนมาเที่ยวดรีมเวิลด์
<laughs> แนวแบบมาเที่ยวสวนสนุกอยู่แล้ว
ใช่
อืมก็ไม่ต้องเปลี่ยน
เราต้องการ ความทะมัดทะแมงค่ะเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมอีกเยอะรอเราอยู่
กิจกรรม เดี๋ยวเราจะขึ้นรถรางกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อ อ่าไปดูบรรยากาศรอบๆไร่นะคะ ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง จุดชมวิวต่างๆ ขึ้นรถคันไหนได้คะ คันแรกเลย
สองนะครับ จะพาไปกิจกรรมเครื่องเล่นนะครับ
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts.
อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด กิจกรรมนะคะ แต่ว่าเราคงไม่เล่นทุกอย่าง เดี๋ยวอย่างแรกไปที่ลอกลอยฟ้าก่อนเลยนะ ไปที่ลอกลอยฟ้าก่อนเลยมะปรางไหวไหม
สูงเกินร้อยเก้าเอ่อเก้าสิบเปล่า
<laughs>
โอ๊ย ความสูง
โอ้ยไม่ ไม่ถึงไม่ถึง อ่ะโอเคค่ะ วิธีเดินไปที่จุดเล่นกิจกรรมนะคะ ก็ให้เดินตามลูกศรที่เขาแจ้งไว้ค่ะ อย่างกิจกรรมที่เรากำลังจะไปเล่นเขาก็จะให้เดินตามลูกศรสีฟ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย คือ
อ๋อนั่งไอ้นั่นขึ้นมาเหรอ หรือไงไม่ใช่
ทำไมต้องฉันไปคนแรกด้วยเนี่ยหืม
ตื่นเต้นไหมครับ
เจอไหมคะ ก็นิดนึงละค่ะ
พี่ยืดให้หนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะพี่เตี้ยใช่ไหม อ๋อ อ่ะ
อ๋อฝึกเหมือนทหาร
จับจับตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
จับลงไปเฉยๆเลย พร้อมนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้ว
หลังจากโรยตัวลงมาแล้วเราก็ต้องกลับขึ้นไปเหมือนเดิม
อืม ใช่เดี๋ยวเราจะเป็นนั่งกระเช้านะคะอีกฟากหนึ่ง
ตะยอนยอนนิดนึง
กลับไปฝั่งโน้นกัน
ลูกศรสีแดงค่ะ ใช่
มันก็โอเคนะ มันไม่สูงมาก ซ้อม ซ้อมไว้ก่อน เผื่อแบบว่าเวลาไปที่อื่นที่มันสูงกว่านี้จะได้ไม่ตื่นเต้นไง ตรงนี้จะมีสองกิจกรรม มี Dry Sled กับ Rolling Ball ซื้อบัตรก่อนปะคะซื้อบัตรก่อน อ๋อโอเคหนึ่งใบได้สองคน
เป็นน้ำหนัก น้ำหนักเด็กอะ
ทีละคนใช่ไหมคะอันนี้
ใช่
อ่ะงั้นฝากของก่อนเดี๋ยว
เอาไว้ในล็อกเกอร์ได้นะคะพี่
อ๋อ โอเค
เข้าห้องหาแล้วนั่งได้เลยครับ
เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องเสียสละลงไปก่อนเลยคนแรกนะคะ ก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
โอ้ยยกแล้ว โอ้ย ลงไปแล้ว
คนลงไปก่อนนี่กรี๊ดไม่เยอะนะคะ แต่ว่าคนข้างบนนี่กรี๊ดลั่นเลย
โอ้โห อีกทีพร้อมไหมฮะ
เป็นการกรี๊ดที่ยาวนานมากนะคะ เดี๋ยวมาดูสีหน้าของคนที่บอกว่าพร้อมค่ะ กิจกรรมของที่นี่เขาก็มีหลายอย่างนะคะ แต่เราก็ไม่ได้เล่นครบทุกอย่างหรอกค่ะ แต่ส่วนใครที่ ชอบกิจกรรมขับรถชอบความเร็วนะคะ ก็มาขับโกคาร์ทได้ ซึ่งการขับเนี่ยก็จะได้เสพกับบรรยากาศวิวดีๆแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญที่สุดที่เรามากันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการมาถ่ายรูปกับต้นไม้รูปหัวใจค่ะ ก็ไม่รู้ว่าพาเพื่อนมาเที่ยวหรือพาลิงมาเที่ยวนะคะ เจอตรงไหนก็แวะตลอดเลย อ่าเจอปีกนางฟ้าก็จะไปเป็นนางฟ้าอีกแล้วค่ะ อ่าปล่อยให้นางกางปีกสยายก่อนนะคะ ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อ่าเจอกรงทองนะคะ ก็อยากจะเป็นลูกนกในกรงทองเข้ากรงไปอีกแล้วค่ะ กักขังฉันเถิดกักขังไป ส่วนตั๊กก็เป้าหมายชัดเจนเลยนะคะ ว่าจะมาเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอค่ะ ก็วิ่งไปวิ่งไปนะคะ ฉันเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ วิ่งกลางทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็ขุนเขาสวย แล้วฉันก็หมุนไปหมุนไป ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไร่ทองสมบูรณ์คลับนะคะ กับเป้าหมายการมาถ่ายรูปกับต้นไม้รูปหัวใจ แต่เนื่องจากเวลาของเรายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปต่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่อำเภอสี่คิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เราจะไปดูทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงกันค่ะ ไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่นี่กันนะคะ เนื่องจากเรามาช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดินคนเยอะ จักรยานให้เช่าก็หมดเลยนะคะ ก็เลยต้องเช่ารถกอล์ฟกันไปเลย ณ เวลานี้รถกอล์ฟก็ต้องไปแล้วล่ะค่ะ เวลามีน้อยเหลือเกิน ขอบอกเลยว่าช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดินที่กังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ อากาศดีมาก แล้วก็แสงสวยมากๆ สวยแบบสวยว้าวจริงๆค่ะ ได้ฟีลบรรยากาศเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยนะคะ อืม อารมณ์แบบอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้านะคะ ไม่อยากให้พระอาทิตย์ตกดินเลย เพราะว่าสวยมากๆ แต่เราก็ไม่สามารถหยุดพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะ แต่ถึงยังไง พระอาทิตย์ก็ตกดินให้เราเห็นทุกวันอยู่ดี เพียงแต่เราต้องตามหาวิวสวยๆ เพื่อที่จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ แบบนี้บ่อยๆนะคะ หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะคะ แล้วพบกับรายการกินเที่ยวเปรี้ยวนอนได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ